โอเค
นะครับ ต่อไปจะเป็นท่าฤาษีบดยานะครับ ทำขาเป็นเลขสี่นะครับ แล้วยกขาตรงนะขาที่เหยียดตรงนะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ นะฮะวางข้างเอวนะครับ โดยเอาปลายเท้าของเราออกนะฮะ เสร็จแล้วนะใช้ข้อศอกกดนะครับ แต่ถ้ากดไปแล้วรู้สึกรู้สึกว่าลูกค้างอขาโดยอัตโนมัตินะฮะ เราก็จะใช้วิธีนี้นะครับ ใช้ขาเข้าไปล็อก นะฮะตรงขางอนะครับ เสร็จแล้วทำขาตรงนี้ให้ตรงๆนะครับเสร็จแล้วก็กดลงไป นะครับ กดลงไปนะฮะ ลูกค้าจะรู้สึกว่าตึงมากนะครับ นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ก้มศีรษะลงนะครับเอาขาเนี่ยฮะ พาดพาดข้างคอเรานะครับเสร็จแล้วมืออ้อมไปจับข้อเท้านะครับ แล้วมือข้างที่เหลือกดอย่างนี้นะฮะ ชิดหน้าอก นะครับเสร็จแล้วนะครับทำอีกข้างหนึ่งนะครับ งอขาไปเลขสี่เหมือนกันนะครับ ทำเหมือนข้างเมื่อกี้นะครับจับเข่าล็อก อย่างนี้นะครับ เอาขาล็อกตรงเข่าไว้นะครับ เหยียดขาตรงนี้ตรงนะครับเสร็จแล้วก็กด นะฮะ เสร็จแล้วนะครับทำ เหมือนข้างเมื่อกี้นะครับ เอามืออ้อมเข้าไปจับข้อเท้านะครับ มือข้างที่เหลือกดไล่นะครับ กดชิดหน้าอกนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ทำ ขวาขาไขว้กันอย่างนี้นะครับ เอาเข่ากดทั้งสองข้างแล้วมือนะครับจับที่หัวเข่า กดพร้อมๆกันนะครับ สลับนะฮะ เสร็จแล้วของข้อมือขอมือนะฮะ ผู้ถูกนวดนะครับ ให้เขาจับข้อมือเรานะฮะ จับข้อมือ นะครับเราก็จับข้อมือเขา ดึงขึ้นนะครับสามครั้ง หนึ่ง สอง นะครับ สามถอยหลังนะครับลงมาในท่านั่ง จบ อ่ากดสต็อป